สวัสดีครับ ผมนายปุณยวีร์ สุขรองแพ่ง รหัสนักศึกษา 5310062079 ครับ วันนี้จะมาทำตัวอย่างชิ้นงานอย่างง่ายๆนะครับผมชิ้นงาน 3 มิติในโปรแกรม solidworks ครับผมเริ่มมาครับผมกด new เลือก part นะครับผมชิ้นงานที่ผมจะทำเป็น Vblock ครับ Vblock คืออะไร Vblock คืออุปกรณ์ที่ใช้ช่วยประคองหรือใช้จับชิ้นงานที่ต้องการเจาะรูหรือร่างแบบครับผมชิ้นงานเป็นจำพวกแท่งทรงกระบอกขนาดต่างๆครับเริ่มมาตอนแรก เลือก plane ที่จะต้องการเขียนนะครับผมเลือก front plane ครับ sketch Center line สร้าง center line ขึ้นมา เพื่อว่าผมจะต้องการนำมาใช้ mirror เป็นแกนที่ใช้ mirror ต่อมาเราร่างแบบคร่าวๆของ Vblock ครับผมขนาดยังไม่ต้องอะไรมากมายเราจะมาใช้ Smart Dimension ในการกำหนดขนาดนะครับอันแรกเลยด้านนี้ 20 ต่อไป 50 ตรงนี้ 10 ครับผม ตรงนี้ 20 ส่วนสูงตรงนี้ 10 ครับ ตรงนี้ก็ 10กำหนดขนาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปคลิกเมาส์ซ้ายครับผม ลากมาทับทุกเส้นที่เราต้องการ กดเลือก Mirror Entity ครับผม Mirror Entity เนี่ยจะมีอยู่ 2 ส่วนคือ ส่วนที่เราต้องเส้นหรือชิ้นที่เราต้องการ Mirror ครับผม แล้วก็แกนที่เราต้องการ Mirror แกนเนี่ยคือเหมือนเป็นแกนที่ใช้สะท้อนครับ พอเราเลือกแกนไปในที่นี้ผมใช้แกนที่เส้นศูนย์กลางที่ได้สร้างไว้ตอนแรกชิ้นงานหรือเส้นหรือรูปที่เป็นตัวอย่างก็จะขึ้นมาเป็นสีเหลืองนะครับ กดตกลงทีนี้เราได้ครบเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรามาดูกันว่าเส้นทุกเส้นเป็นสีดำหมด ขึ้นว่า fully defined หมายความว่ายังไง หมายความว่าเส้นทุกเส้นได้ถูกบอกขนาดและกำหนด relation เรียบร้อยแล้วครับ แต่ตรงนี้ต้องการจะกำหนดเพิ่มเติมโดยการที่คลิก Ctrl ค้างครับ แล้วกดไปที่เส้นที่เราต้องการ อย่างนี้ผมต้องการเพิ่มให้มันตั้งฉากกัน perpendicular ก็กดในที่นี้คือมันตั้งฉากกันอยู่แล้วครับผม ก็กดย้อนกลับได้ ตอนนี้เป็น fully defined เสร็จแล้วขั้นตอนต่อมาที่เราต้องทำก็คือ เมื่อเราวาดภาพใน 2 มิติเสร็จแล้ว ไปที่ Feature ครับ Extrude Extrude คือการขยายชิ้นงานไปในอีกแกนหนึ่งครับผม ตรงนี้ผมต้องการ extrude 150มิลลิเมตร กดตกลง ทีนี้เราก็จะได้ Vblock ขึ้นมาแล้วครับ สิ่งต่อไปที่เราต้องการทำคือ ร่อง ตรงนี้ของ Vblock ครับ เพื่อป้องกันเศษและ ตะเข็บต่างๆของชิ้นงาน ผมจะทำโดยวิธีการกลับไปที่ Sketch Front Plane เลือก Center Rectangle ครับ Center Rectangle คือคำสั่งสร้างสี่เหลี่ยมจากจุดศูนย์กลางครับ ใช้จุดนี้เป็นจุดศูนย์กลาง กดตกลง Smart Dimension เพื่อกำหนดขนาดครับ สิ่งต่อไปที่เราต้องทำก็คือ Feature นะครับ จะมีคำสั่ง extrude cut extrude cut ก็คือ จะขยายไปตามที่ขนาดต้องการ แล้วก็จะตัดชิ้นนั้นออกครับผม ตรงข้ามกับ extrude extrude boss คือ ขยายชิ้นงานไปตามแกน แต่ extrude cut คือจะตัดชิ้นงานออกตามแกนนั้นครับ ที่เราขยายไป ตอนนี้เราก็จะได้เป็นร่องแล้ว พอเรามีร่องเป็นรูป Vblock สำเร็จแล้ว สุดท้ายที่ผมจะทำก็คือ fillet ครับ fillet คือการลบคม เราสามารถเลือกทีละเส้นก็ได้ หรือ เลือกทิศทั้งเพนก็ได้ ก็จะทำการลบให้โดยอัตโนมัติกำหนด ลบคมเท่าไหร่ ผมเลือก 2.5 0.5 มิลลิเมตร เพื่อความสะดวกเราก็เลือกเป็นเพนไปเลยแบบนี้ครับ ก็จะทำการลบคมในทุกด้านของเพนที่เราเลือก พอเลือกครบแล้วก็ กดตกลงครับผม ก็จะขึ้นมาให้เห็นถึงขอบของการลบคมครับ ก็ นี่ก็คือตัวอย่างชิ้นงานเบื้องต้นที่โปรแกรม solidworks สามารถทำได้ง่ายๆโดยพื้นฐานเลยครับ ก็ขอจบการแนะนำโปรแกรม solidworks และชิ้นงานเบื้องต้นเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ